โรงเรียนน้ำคำวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ศรีสะเกษ ยโสธร ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขทุกท่าน ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนน้ำคำวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษ ยโสธร โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า แปด สอง หก เจ็ด สาม หก เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษา ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง มีผู้บริหารคือ นายเทพประธานศรีแก้ว ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและบุคลากรโรงเรียนประกอบด้วยผู้บริหาร สอง คน จำนวนครู สิบสาม คน โดยมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน จำนวนห้องเรียนทั้งหมด หก ห้องเรียน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีนายธวัชชัยแก่นจักร ตำแหน่งผู้ชำนาญการ เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาวจันทิมาศรีด้วง ตำแหน่งครู เป็นเลขานุการ ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการเทพประธานศรีแก้ว จากสถานการณ์ยาเสพติดที่อยู่รอบๆ สถานศึกษาและภาพรวมในประเทศไทย ตลอดจนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนั้น โรงเรียนน้ำคำวิทยาได้กำหนดแนวนโยบายดำเนินงาน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการของโรงเรียนน้ำคำวิทยาดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว หก ห้องเรียน ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการประเมินห้องเรียนสีขาวของโรงเรียนน้ำคำวิทยานั้น อยู่ในระดับดีเด่นทุกห้อง หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำใบประกาศและมอบเกียรติบัตร ห้องเรียนสีขาว โรงเรียนน้ำคำวิทยาเล็งเห็นความสำคัญถึงการเสริมแรงนักเรียน มีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว จัดกิจกรรมประกวดห้องเรียนสีขาว ประจำทุกเดือน และมีการมอบรางวัลการประเมินห้องเรียนสีขาวให้กับนักเรียนที่ได้รับรางวัลดีเด่น หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการห้องเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้ง เจ็ด มาตรการ มีการกำหนดนโยบาย มีการบริหารจัดการ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีกิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับชุมชน หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนน้ำคำวิทยาจัดกิจกรรมต่างๆ มากกว่า เจ็ด กิจกรรม อาทิเช่น กิจกรรม To be Number One ดนตรี กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ กิจกรรมทางศาสนา กิจกรรมส่งเสริมการเรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมจิตอาสา เป็นต้น ผลการดำเนินงานมาตรการด้านการป้องกัน จากการนิเทศติดตามส่งเสริม และสนับสนุนการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว นักเรียนแกนนำประจำห้องเรียนได้มีการจัดตั้งองค์กรห้องเรียนสีขาวในทุกๆฝ่าย มีครูที่ปรึกษาสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ เป็นไปตามเกณฑ์การประเมิน สอง มาตรการด้านการค้นหา สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนน้ำคำวิทยามีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการคัดกรองนักเรียน มีการประเมินด้านต่างๆของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลทั้งสองภาคเรียนอย่างเป็นปัจจุบัน สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า การจำแนกคัดกรองต่างๆ ครูผู้รับผิดชอบจะทำหน้าที่ในการคัดกรองแยกกลุ่มผู้เรียนให้มีความชัดเจนในแต่ละกลุ่มโดยใช้กระบวนการที่หลากหลาย และสรุปผลการคัดกรองภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สองจุดสาม สถานศึกษามีการสำรวจรายงานสภาพการใช้ยาเสพติดหรือสารเสพติด โรงเรียนน้ำคำวิทยา มีการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในภาคเรียนที่หนึ่ง และภาคเรียนที่สอง ตามแบบรายงานระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา สาม มาตรการด้านการรักษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาส่งต่อสังกัดหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนน้ำคำวิทยา มีการกำหนดนโยบายและแต่งตั้งคณะกรรมการ มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ โดยโรงเรียนได้มีการค้นหาผู้ใช้ยาเสพติด ซึ่งไม่พบผู้ใช้ยาเสพติดจึงมิได้ส่งต่อไปยังหน่วยงานอื่น สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โรงเรียนน้ำคำวิทยา มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ และมีการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน มีบันทึกการให้คำปรึกษา และมีการรายงานผลการดำเนินงาน สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้แดงเสรักและช่องทางแพลตฟอร์มในการรับเรื่องร้องเรียน ข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท สี่จุดสอง สถานศึกษามีการจัดตั้งชุมนุมเสป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานชุมนุมเสมารักโรงเรียนน้ำคำวิทยา และมีการบันทึกสรุปผลการจัดกิจกรรม ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการกำหนดนโยบาย กำหนดยุทธศาสตร์ กำหนดมาตรการ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ห้าจุดสอง สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน มีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีขั้นตอนในการดำเนินงานและบันทึกการใช้ห้องกิจกรรม ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการบันทึกทำ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายอาทิเช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านน้ำคำ สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองศรีสะเกษ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ตัวแทนผู้ปกครองเครือข่าย และโรงเรียนเครือข่ายไม่น้อยกว่า สาม โรงเรียน ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกันกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน เช่น การรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด การรณรงค์กำจัดลูกน้ำยุงลาย การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนเครือข่าย กิจกรรมร่วมกับเทศบาล กิจกรรมทำบุญทำจิตอาสา และกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลอย่างเป็นระบบและมีคุณภาพ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม มีการกำหนดปฏิทินติดตามประเมินผล บันทึกการติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนน้ำคำวิทยาขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณค่ะ